โรงเรียนบ้านโนนเมือง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 โดยมีนายไมโพล่าเป็นครูใหญ่ มีนักเรียน 64 คน 64 ชีวิตต้องอาศัยศาลาวัดเป็นที่เรียน เป็นเวลากว่า 2 ปี จึงได้ปลูกสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น จนปัจจุบันมีอาคารเรียนถาวรจำนวน 4 อาคารหลัก พร้อมห้องเรียนพิเศษ บนพื้นที่ 10 ไร่ 2 งาน จากการบริจาคของนายลิกลอมสลับ และได้จัดสร้างโดยเงินบริจาคจากชาวบ้านและศิษย์เก่าจำนวน 7 ไร่จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโนนเมืองได้พัฒนาทั้งวิชาการและคุณธรรม ด้วยมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ อาทิ ครูใหญ่ท่านแรก นายไมโพล่าครูใหญ่ท่านที่สอง นายเหมือนเบ้าวัน ครูใหญ่ท่านที่สาม นายสงวนช่วยเมืองปัก ครูใหญ่ท่านที่สี่ นายสมบัติทองศูนย์ ครูใหญ่ท่านที่ห้า นายนิรภัยอุ้ยเลิศ ครูใหญ่ท่านที่หก นายสุพจน์ตระกูลวงศ์ ครูใหญ่ท่านที่เจ็ด นายพิเชษสมบัติธิระ ครูใหญ่ท่านที่แปด นายไพวันรัตนพลที ปัจจุบันท่านที่9 นางรังสิมาบุญมี จากรุ่นสู่รุ่น โรงเรียนบ้านโนนเมือง ได้ผลิตบุคลากรเข้าสู่อาชีพต่างๆมากมายหลายสาขา อาทิเช่น ผู้พิพากษา อัยการ อาจารย์ในสถาบันต่างๆ ทหาร ตำรวจ สจ๊วต วิศวกร พ่อค้า นักธุรกิจ และไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาให้รุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป ด้วยคำขวัญที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย